สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับณิชากรนะคะ วันนี้มาแต่เช้าเลยน้องก็เตรียมตัวนะคะ วันนี้ จะไปกรุงเทพนะคะ เจอกันได้แล้วก็ใกล้เลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเลือกคนที่ถูกใจนะคะ ที่สำคัญคือคนที่เขา สนับสนุนตัวแทนเขตนะคะ โครงสร้างของพรรคนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเอางบประมาณต่างๆนะคะ ไปใช้ใน 14 ฟังก์ชันนะคะของการบริหารจัดการ ทีนี้ ไอ้ 14 ฟังก์ชันเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คนที่คือมันได้ประโยชน์กับสังคม แต่ว่าคนที่ได้ประโยชน์จริงๆ เราต้องสร้าง loyalty หรือว่าความจงรักภักดีในแบรนด์ของความเป็นประชาธิปัตย์คนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันนะคะ นี่คิดว่าถึงคราวที่เราจะต้องมาฟื้นฟูระบบตัวแทนเขตสาขาโครงสร้างของพรรคนะคะ เพราะว่าถ้าประชาธิปัตย์นะคะ ตอนนี้มีตัวแทนเขตอยู่แค่ 170 กว่าคนนะคะ 76 คนนะคะ รวมสาขาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า ก่อนหน้านี้ประชาธิปัตย์มีเกือบ 200 กว่านะคะ หรือว่าเกือบ 350 มีมากที่สุดนะคะ หลังจากที่มีการลาออกไปจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะคะทำให้ประชาธิปัตย์เนี่ยมีตัวแทนเขตแล้วก็สาขาแล้วก็สมาชิกลดลงอย่างมาก นี่คิดว่า วิสัยทัศน์ที่คนที่จะมาเป็นหัวหน้า ถ้าคนไหนที่จะมาฟื้นฟูพรรคนะคะ ไม่ต้องทำเรื่องอื่นนะคะ เรื่องอื่นก็มาเป็น priority นะคะ แต่ว่าเรื่องที่สำคัญก็คือว่าการที่จะสนับสนุนให้มีระบบสมาชิกพรรค เพราะว่าเราประชาธิปัตย์เรานะคะเคยได้มาจากความจงรักภักดีของคนที่มีอุดมการณ์เชื่อมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตของพรรคนะคะ ถ้าครั้งนี้กลับมานี่ก็อยากจะให้ฟื้นระบบสาขาแล้วก็ตัวแทนเขตแล้วก็สมาชิกพรรคขึ้นมา เพราะว่าคนพวกนี้เขาเป็นครอบครัวประชาธิปัตย์เขาเป็นครอบครัวที่อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์มานาน เพราะฉะนั้นพรรคจะบริหารจัดการอะไรจะต้องทำหรือว่าฟังตามเสียงเรียกร้อง หรือว่าฟังเสียงนกเสียงกาเสียงสมาชิกที่อยู่ในพรรคบ้างนะคะ คิดว่าอย่างนี้นะคะเราจะเป็นพรรคที่เป็นมีความเป็นประชาธิปไตยนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงสิทธิ์ออกเสียงที่ผ่านมานะคะ ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้สมาชิกตัวแทนเขตแล้วก็สาขาพูดนะคะ เพราะว่าได้ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องไว้นะคะ ก็เลยไม่อยากให้ใครพูดนะคะ นี่คิดว่าการบริหารแบบเปิดเผยนะคะ หรือว่าตอนที่คุณอภิสิทธิ์บริหารเนี่ยก็สง่าผ่าเผยดีนะคะ มีความเป็นประชาธิปไตย แล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์พูดนะคะ แล้วก็คณะกรรมการบริหารเนี่ย ก็ไม่ใช้อำนาจนะคะ ก็คือบริหารแบบทุกคน มีส่วนในการบริหารพรรคในการอยู่ร่วมกันในครอบครัวของประชาธิปัตย์นะคะ นี่คิดว่าอยากได้